Like Frankie said, my way. I just want to live while I'm alive. It's my life.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Dream Warrior Concert Presented by Go Shot ก่อนอื่นเลยขอบคุณเสียงกรี๊ดดังๆของทุกคนนะฮะคอแตกหรือยัง อะไรนะ ฮะ เหนื่อยเมื่อกี้เหนื่อยมากนะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่คอนเสิร์ตอีกครั้งนะครับ ผมก็สวัสดีครับแนะนำตัวก่อน บอสซีเกมนะครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วย นะฮะ เฮ้ยอยากอยากลองแบบซาวเสียงได้ไหม อยากรู้ว่าฝั่งไหนฟิตกว่ากัน Can you make some noise? Okay, left side. Just only left side, okay? แค่ฝั่งนี้นะครับไหนขอเสียงฝั่งนี้หน่อยได้ไหม โอเค ไหนขอเสียงฝั่งนี้หน่อย make some noise. สุดยอดอ่ะ โอเค โห Oh my god โอเคครับ ขอบคุณฮะก็ เรามาพูดถึงคอนเซปต์ Dream Warrior กันหน่อยดีกว่า นะครับผมก็จริงๆคอนเสิร์ตเนี้ยผมเป็นคนที่แบบคิดคอนเซปต์ขึ้นมาเองแล้วก็ใช้เวลาตั้งแต่ต้นปีแหละ ประมาณ สักประมาณ สามสี่ เดือนก่อนละที่จะ เริ่มคอนเสิร์ตเนี่ยนะครับผมก็ Dream Warrior ก็จะเป็นโลกที่ เต็มไปด้วยความฝันของผมนะฮะที่ ผ่านการต่อสู้ต่างๆจากเสียงดนตรี จากตัวโน้ตเพลง นะครับและก็เสียงเพลงนะฮะ แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่ในช่วง ไทม์ไลน์ต่างๆของผมในชีวิตเนี่ย เดี๋ยวผมจะย้อนขอย้อนกลับไปหน่อยละกันเป็นเรียกได้ว่าเป็น ช่วงแรกละกันก่อนที่ ผมจะได้รู้จักกับทุกคน ผมได้มีโอกาสเอ่อ เรียกว่าไง ได้รู้จักกับ เสียงดนตรีนะฮะ เป็นครั้งแรกเลยตอนนั้นน่าจะ ประมาณสิบขวบก็ เดี๋ยวเรา ลองไปฟังเพลงนี้ กันดูนะครับผม Welcome to Dream Warrior ครับ ปัญหาที่ท้องเข้ามาในชีวิตก็มีแค่เธอ ที่เข้าใจคนอย่างฉัน จากใจที่มันเคยด้านชา เริ่มอ่อนไหว ขึ้นทุกเวลา ตั้งแต่ที่ฉันเก็บเธอนั้นมา เอาไว้ ในใจ ของฉัน วันนี้ดอกไม้เริ่มบานในใจ จากที่แห้งแล้งเพราะไม่มีใคร ทำให้ได้รู้ไหมว่ายังสามสองเพลงเนาะเมื่อกี้ ก็จะพูดถึงเพลงที่ผมเกริ่นเมื่อกี้ก่อนเลยก่อนที่ได้ดูทุกคนได้ดู วี ที อาร์ กันไหมฮะ มันเป็นจุดเริ่มต้นเนาะคือ ต้องย้อนกลับไปหน่อยคือเพลงยังมีฉันนะเป็นเพลงแรกที่ผมได้ อ่าได้เริ่มเขียนเพลงเป็นเพลงแรกนะฮะก็ จริงๆจุดเริ่มต้นอ่ะมันคือ ช่วงสมัยม.ปลายตอนนั้นอายุประมาณ เท่าไหร่นะ คุยกับใคร อายุประมาณ สิบขวบสิบขวบสิบขวบแป๊บนึงนะฮะ รู้สึกคอแห้ง ขออนุญาต ดื่มน้ำหน่อย สิบขวบอยู่ป สี่ สิบ สิบสองตอนนั้นประมาณสิบ สิบเอ็ด สิบสองเนี่ยแหละฮะช่วงช่วงมปลายนะคนนั้น สิบสองนั้นตอนเริ่มเล่นกีตาร์พูดผิดทำไมแม่เล่นมุกไม่ได้เลย เล่นมุกไม่ได้เลย อ้าวตอนป หก ตอนมม สี่อายุเท่าไหร่ครับ อ้าวแสดงว่าผมเรียนเร็วนี่ ไม่ใช่เหรอ อันนี้ ผมนี่ถือวุฒิการศึกษามาจากของแม่เลยนะ เราเล่นฮะ ก็ยังมีฉันนะครับก็เป็นเพลงแรกที่ได้เริ่มแต่งตอนม สี่ เนาะก็มีเพื่อนๆกลุ่มหนึ่งนะทำให้ผมได้รู้สึกว่าเฮ้ย เรารู้สึกว่าเรา มีโมเมนต์กับเพื่อนตอนนั้นมันทำให้แบบว่าทำไมเรารู้สึกผูกพันกับเพื่อน กลุ่มนั้นจังเลย เลยอยากจะเขียนเพลงขึ้นมาเพื่อ เป็นสิ่งที่แบบ มันตอบแทนความรู้สึกเราที่มีกับเพื่อนๆนะ ก็เลยได้เป็นเพลงยังมีฉันมา นั่นคือก้าวแรกที่ผมได้รู้จักกับดนตรี ผมเริ่มที่จะมีความฝันแล้ว ณโมเมนต์วันนั้นผมจำได้เลยปัจฉิมงานปัจฉิมนิเทศได้ร้องเพลงทุกคนคนที่ไม่รู้จักผมอะ ร้องเพลงผมได้ ผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมัน มัน fulfill จังเลยมันแบบว่า มัน มัน happy มากๆมันแบบมันจำ passion วันนั้นได้เลย ก็เลยแบบตั้งตั้งมั่นไว้เลยว่าโอเคหลังจากเนี้ย ไม่ว่ายังไงเรารู้สึกว่าเราอยากจะสร้างสรรค์ผลงานหรือว่าเราอยากจะร้องเพลงที่ไหนก็ได้ เพื่อให้มีคนฟังเราแล้วก็ให้เขา happy ไปกับเราไม่ว่าจะเป็นหนึ่งคนสองคนสามคนก็แล้วแต่แต่วันนี้มันก็เดินมาไกลมากๆครับ ขอเสียงให้ตัวเองหนึ่งทีครับ โอเค จริงๆเพลงถัดไปเนี่ยก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่ ผมได้มีโอกาสแต่งขึ้นมา ตอนมหาลัยแล้ว แต่ว่า วันนี้เพื่อนๆเหล่านั้นไม่ได้มานะฮะก็น่าเสียดายเหมือนกัน แต่ว่าวันนี้ก็ยังมีตัวแทนเพื่อนที่จะมาร้องด้วยอยู่นะ อะไรนะ มาใครมา ฮะ ใครนะ ไม่มาอยู่เชียงใหม่ ไม่มาอยู่เชียงใหม่โนอื่นไม่มานะฮะผมวันนี้ผมมีตัวแทน มีตัวแทนเพื่อนๆมาร้องด้วยนะฮะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเพื่อนกลุ่ม ไหนเนี่ยก็ ทุกคนก็คือเพื่อนที่ร่วมเดินทางสร้างความฝันครั้งนี้ทั้งหมดนะฮะก็เดี๋ยวเราจะไปฟังเพลงต่อไปกันดีกว่า ชื่อเพลงว่าใจบางครับ
You're the one I dream about. Now I know.
Wanna join us?
You want to join us?
Sure, of course not.
Let's go.
Okay, so, uh, สวัสดีโอเคสวัสดี
One, two.
สวัสดีครับ
Hi guys, I'm Jello. Hey guys, my name is Mickey.
Hi guys, I'm Boss.
Hi, my name is J L.
Hello everyone, I'm Akira.
Hello everyone, I'm Nate. Poklao.
B G Y O!
Six member.
Secret member.
Secret member. Oh, really?
Yeah, he's the sixth member.
Six member. Okay.
Six member.
Hey!
ได้ไหมฮะนี่ก็คือ บี จี วาย โอ ครับผมนี่ก็ Yeah, today how are you feeling?
We feel so good. We miss you, boss.
Oh, because because you come today.
Yes.
Thank you for having us. Thank you for having us.
Thank you for having us.
Thank you.
We're so happy.
Okay, thank you. And and วันนี้เขามีเพลงมาด้วยนะ เพลงเขาเพิ่งปล่อยใหม่ Hold this city.
Now I know.
Oh!
ผมเห็นผมเห็นในผมผมเห็นในผมเห็นในในแอปพลิเคชันต่างๆนะเขาเพิ่งปล่อยเพลงแล้วรู้สึกว่าเขาจะร้องที่นี่เป็นเป็นครั้งแรกด้วยหรือเปล่า It's the first time, right?
Yes, thank you so much.
โอ้
Thank you so much, boss.
พร้อมกันยังฮะ Are you ready? Are you ready?
Yeah.
ไม่ได้ยิน Are you ready? ผมมาวันนี้กับ บี จี วาย โอ
Let's go.
Go!
Thank you, boss.
Going crazy, don't know what to do.
Don't know, don't know what to do.
Wow!
Make some noise for Bob!
Hey,
Yeah!
okay. But now I'm secret member back. <laughs> โอเค ก็เป็นบอกไป รู้ไหมทุกคนเขาคือบอยแบนด์ฟิลิปปินส์อันดับ ต้นๆเลยนะครับผม อ่าขอเสียงให้พี่จีวอีกครั้งได้ไหม โอเค วันนี้คนเยอะอาจจะประหม่าไปหน่อยนะฮะผมก็โอเคจบไปแล้วกับ All These Ladies นะครับเพิ่งเขาเพิ่งปล่อยมาด้วยนะแล้ววันนี้ได้มีโอกาสแจมด้วย สุดยอดเลยครับ Uh, could you tell us about the concept of the new song All These Ladies?
Uh, so this new song we just performed is our latest single, All These Ladies, and you can stream it on all streaming platforms. Just search B G Y O P H.
Yes, and of course the official music video is out now on YouTube as well, and of course Facebook. So just search B G Y O All These Ladies.
We also have a dance challenge for this. Just use the official hashtag, hashtag B G Y O underscore all these ladies D C. Thank you guys.
Yes, sir.
Thank you so much.
B T B G Y O and B O S S C K.
You're the new official member of B G O.
Yes.
We we can dance together again for us.
Okay.
One, two, three, go.
Say
Yeah!
Boss!
So good. Thank you so much. โอ้โหสุดยอดสุดยอดนะฮะ โอเคก็ ชอบไหมฮะ ผมคิดโอ้น่าจะเคยฟังกันหมดเขาดังแบบไป นู่น ทุกทั่วโลกเลย
เป็นเกียรติมากๆเลย
เป็นเกียรติมากๆเช่นกันครับที่ได้ร้องเพลงร่วมกันนะฮะก็ นะฮะก็เป็นอีกคนหนึ่งนะที่ผมรู้สึกว่า เป็น คนที่แบบสู้เหมือนกัน เพราะว่าผมเห็นเห็นคุณโทบี้เนี่ยแบบเมื่อก่อนไปดูเพลงเมื่อก่อนเหมือนกันกว่า กว่าจะถึงทุกวันนี้ได้เนี่ยคือโทบี้ก็ก็ผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันใช่ไหมฮะ อ่าผมก็นั่นแหละฮะก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งตัวแทนใน part นี้แล้วกันนะฮะแต่ว่า คือเนี่ยใน part นี้ปกติอะผมไม่ไม่ใช่คน bad bad ไงแต่เมื่อกี้คือ แล้วไม่ไม่ใช่คน bad จริงๆ ไม่เชื่อเหรอ ไม่อ่ะโทบี้ว่าผม bad ปะ
I don't know.
I don't know what
Yeah, you bad, you bad.
นั่นแหละฮะก็เป็นอีกหนึ่งเป็นอีกหนึ่งช่วงเหมือนกันที่รู้สึกว่า บางทีเนี่ยเราก็เคย หลง ลืมตัวตนของเราเองว่าเราอยากเป็นอะไรเราอยากทำอะไรอะไรเงี้ยบางทีแบบ เอ๊ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนโดนแบบ โดนให้ทำอย่างนั้นโดนให้ทำอย่างนี้โดยที่ไม่เป็นตัวเราเองอะโทบี้ก็เลยแบบรู้สึกว่า อยากลองแบบเป็นหนุ่มเป็น bad ดูบ้างวันนี้อ่า โอเค แต่จริงๆก็ต้อง ขอศึกษาความ bad จากโทบี้เลย โอ้
Sure.
นี่เจ้าพ่ออยู่นี่นะครับผมเดี๋ยวขอ มอบเวทีนี้ให้กับโทบี้หน่อยขอเสียงให้โทบี้หน่อยครับ
Y'all ready?
ดูไปมองอยู่ทางซ้าย baby คืนนี้เราต้องไป ต้องไป พาไปไม่ต้องสนใจอะไรให้ใคร ให้ใครมาช่วยเธอไว้ มีแค่เราที่มีแค่เราที่รู้ไม่ว่าอะไรที่เธอต้องการ I'ma do it for I'ma do it for you Make you feel alright. What we say? New shoes, new bag. They don't care, sing that shit.
ต้องมาแสงอยู่คำตอบที่ฉันไม่เอ่ย Hot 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 for you เธอนั้นดูเลยเราจะรักให้เลย Oh okay Oh okay มี เธอเล่นแบบนี้จะให้ฉันคิดยังไง รู้ทันที เธอจะแบบนี้ในใจมันลุกเป็นไฟ
คิดดีไม่ได้เลยไม่ได้เลยอ่ะ คิดดีไม่ได้เลยไม่ได้เลยอ่ะ
มีสักใจสั่นดูสิมัน ไม่ได้ฉันมาติด
ได้เลยไม่ได้เลยอ่ะ คิดดีไม่ได้เลยไม่ได้เลยอ่ะ
ดูสักใจสั่นดูสิมันติดติด
มากกว่า
ไม่ได้ที่ฉันมาแต่คิดที่ไม่ได้ อย่าคิดให้ทำลายเธอทำลายเธอ ทำลายเธอ ทำลายเธอ
It's okay แค่มีเป็นข้าวขวัญนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอพักหายใจหน่อย
เหนื่อยไหม เหนื่อย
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 ครับผมก็
ค่ะ
เป็นไงบ้างครับวันนี้รู้สึกไงบ้าง
ก็ ดีใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ ที่ได้มาร่วมในงานวันนี้นะคะ แล้วก็โอ้โหคนมาดูน้องเยอะมากๆเลยค่ะ ก็ดีใจกับน้องด้วยค่ะ
ขอบคุณฮะ แต่ว่าวันนี้ไม่แต่วันนี้พี่เบนมาแบบใน part ที่มันเป็นแบบว่าอาจจะ dark dark หน่อยของผมอะไรอย่างเงี้ย
ฉันฉันได้บีฟมาจากทีมงานว่า
อ่า เอาได้พี่มาเอาลอง
ว่าเรามันเป็นเป็นช่วงหนึ่งของ part โชว์ของน้องเนาะก็จะเป็น feel เหมือนแบบว่าอุ๊ยเป็นระหว่างทางเป็นกิลงกิเลสใด ๆ ที่แบบว่าเกิดขึ้นในช่วงระหว่างทาง เอ้ย
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ
หนูไม่ได้พูดเองนะคะเขาบีบมา
เป็นเดี๋ยวนะ เป็นอะไรเป็นอะไรนะเป็นกิเลสนะ
ไม่มันเหมือนแบบในระหว่างทางเราก็จะมีบ้างที่เราแบบ
อ่า
แวะทำนู่นทำนี่ที่เป็นแบบอะไรที่มันกวนใจระหว่างการทำงาน
โอ้โอ้คิดดีไม่ได้เลย ใช
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
่ใช่ก็นั่นแหละฮะก็เป็นพี่แมนก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้โชว์นี้สมบูรณ์มากขึ้นด้วยนะก็
ค่ะจริงๆรู้จักน้องมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะเพราะว่าเราก็เหมือนแบบผ่านไปผ่านมาเคยแบบเจอกันร่วมงานกันบ้างแต่ยังไม่เคยแบบร่วมงานกันแบบจริง
อืม
ๆ จังๆเนาะเพราะเราก็เจอกันผ่านอีเวนต์อะไรบ้างแล้วก็วันนี้พอน้องชวนมาเป็น guest ใน fan meet ครั้งนี้ก็ดีใจแล้วก็รู้สึกขอบคุณมากๆค่ะ
ครับผมโอ้โหเป็นเกียรติมากๆเลยครับผมพี่เบนสวยไหมฮะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขออนุญาตก่อนวันนี้ขอพี่เบนหนึ่งวันนะครับพี่คอปเตอร์อยู่ไหนเอ่ย มาไหมเอ่ย พี่คอปเตอร์อยู่ไหนเอ่ยเอาอยู่นู่น
แล้วแล้ววันนี้แล้ววันนี้มีใครมาเชียร์เป็นพิเศษไหมคะ
วันนี้ขออนุญาตมาเลยนะฮะ โอ้ my god ไม่มีครับผมอยู่เชียงใหม่ฮะ My special now
อันนี้คือ
at เชียงใหม่
อันนี้คือพอพี่พูดปุ๊บแล้วรู้เลยเหรอว่าหมายถึงใคร
อ๋อไม่มี ไม่มี พี่เบนชอบพูดให้คิดดีไม่ได้เลย
พี่อาจจะหมายถึงคนอื่นก็ได้
อ๋อ โอเคไอ้หมายถึงใครดีฮะ
<laughs> อันนี้ไม่รู้นะคะไปเคลียร์กันเองนะคะ
นะครับผมก็วันนี้ขอบคุณพี่สาวคนสวยของผมมากๆเลยนะครับผมอ่ะ น่ารักมากจริงพี่เบนคนน่ารักมากนะครับผมก็โอเคเดี๋ยวไม่รบกวนพี่เบนแล้วนะครับเดี๋ยวปล่อยให้พี่เบนไปพักผ่อนก่อนนะครับขอเสียงพี่เบนอีกรอบหนึ่งครับ ขอบคุณครับ โอ้โห ฮะผมก็ จบไปแล้วสำหรับ part ที่ ผมรู้สึกว่า มันไม่ใช่ตัวผมเลยอ่ะ It's not me I'm not a bad boy ไม่ทันแล้ว ไม่ไม่ไม่จริงครับไม่ชิงไม่ชิง ไม่ชิง ผม bad ตรงไหนอะผม bad ตรงไหน คิดดีไม่ได้เลยไม่ได้เลยอาอา คิดดีไม่ได้เลยไม่ได้เลยอาอา แม่ไม่ให้โป๊ใช่ไหมครับ บิวแจ็ค โอ้โหแล้วจอมเซ็กซี่มากโอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวขออนุญาตดื่มน้ำสักครู่นะฮะ ซี่เหรอ เดี๋ยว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  โอเค เดี๋ยวเรามา wrap up เรามา wrap up ช่วงเมื่อกี้กันดีกว่าเนาะทุกคนฮะก็ ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะ มันก็ต้องมีบ้างเนาะในระหว่างทางแห่งความฝันก็ต้องเจออุปสรรคหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรสิ่งยั่วยุ สิ่งยั่วยุ ใช่สิ่งยั่วยุไหม เขาเรียกว่าสิ่งแวดล้อมแล้วกันเนาะดูดีกว่า ครับผมก็ ในทุกเส้นทางไม่ว่าจะ เดินไปข้างหน้านะฮะมันจะต้องมีปัญหาแล้วก็ มีกิเลสมีความแบบความโลภความหลงครอบงำอยู่แล้วผมเชื่อว่าหลายคนก็เป็นเหมือนกัน นะครับก็เป็นอีกหนึ่งโชว์ที่ มีโทบี้แล้วก็ พี่เบนเนี่ยมาร่วมเป็นส่วนทำให้โชว์นี้สมบูรณ์มากขึ้นนะครับขอเสียงให้สองคนนี้อีกรอบนึงครับ มันรบกวนหัวใจซะจริงๆวันนี้ขอหนึ่งวันนะครับแม่ เนาะวันนี้ขอเซ็กซี่หนึ่งวันนะครับ เอาอีกไม่ให้ ไม่ได้เหรอที่รักจ๋า ที่รักจ๋า ไม่ได้เหรอ 宝贝姐姐你好โอ้มีญี่ปุ่นอ่าこんばんはอ๋อ จริงๆวันนี้เราก็ list มาแบบว่าเพลงแบบยั่วๆเซ็กซี่เซ็กซี่เลยใช่ไหมผมว่า เดี๋ยวเราไปช่วงต่อไปดีกว่าไหมเพราะว่าโอมินยังไม่จบนะฮะก็ วันนี้มีเพลงจีนเตรียมมา ร้องให้ทุกคนด้วยนะ เดี๋ยวเราไปกับ เพลงที่สนุกขึ้นมาหน่อยดีกว่า โอเคไปเล่นเพลงชิงของผมเองนะครับผม สวัสดีครับ อยากบอกกับแม่ว่าคนนี้ผมชื่ออะไร
เหนื่อยเหรอ
ปล่อยปล่อยมาก็ ปล่อยมาก็เอ่อจะ สองปีไม่โดนชูดเลย
นี่ไงมาให้ชูดถึงที่เนี่ยเนี่ยแต่งเฮ้ยจะบอกว่าที่ที่มานี่มาให้ชูดถึงที่นี่แต่งตัวไหม ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
โอเค อ่า
โอเคครับโอ้โหก็ วันนี้ขอบคุณมากเลยรู้สึกไงบ้างดีกว่าวันนี้ที่มาเป็นเกสคนพิเศษอีกหนึ่งคน
รู้สึกแรกเลยใช่ไหม สีผมนี้หล่อมากเลยอ่ะ จริง แบบโห
ร้อนมากเลยอ่ะ
ทุกคนรู้ไหมว่าผมอะอยากเข้าห้องน้ำมากแต่ผมกลัวว่ามันโป๊ะ เออ เพราะว่าเราอยู่เชียงใหม่ใช่ไหม
อ๋อ
รู้สึกอ่าโอเคโอเครู้สึกยังไงใช่ไหมรู้สึกว่า ดีใจก่อนอื่นดีใจมากๆเลยที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งนะครับใน Dream Warrior Concert ของบอสนะได้มาอยู่ตรงนี้ในวันสำคัญที่สุดของบอสนะครับผมอ่าดีใจมากๆเลยขอบคุณที่ชวนมาเป็นหนึ่งใน part นี้นะครับผม
อ่าจริงๆก็ part นี้ก็เป็นอีก part หนึ่งที่ ไม่มีก็ไม่ได้นะเพราะว่า part เพื่อนเราก็มีแล้วเนาะ บี จี วาย โอ part ที่สอง part ที่สองเราก็มีแล้วก็จะเป็นแบบว่าเออสิ่งยั่วยุต่างๆ Part นี้ก็ก็ต้องมีคนพิเศษ ในชีวิตผมเนี่ยผมอยากแบบเฮ้ย โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวนะไม่ไม่ไม่เดี๋ยวนะ
ขอโทษขอโทษ
วันนี้ฉันผมผมยาวได้ปะ
เธอผมยาวกว่าฉันอีก
ใช่
ไม่ยอมนะเธอต่อเธอต่อเหรอ
เธอชอบเหรอ เธอชอบเหรอชอบผมใช่ไหม It's me Why me right
เจ้าชู้เนาะ
No ไม่ได้เจ้าชู้เลย เฮ้ยคุณไม่คุณไม่ได้เห็นผมไม่มีอะไรฮะไม่มีอะไรที่ผ่านมาแค่การแสดงนะ
ผมเห็นนะมีคนส่งมาให้ผมดูอ่ะ เออ
ก็จริงๆก็อยากจะบอกว่าโนอึลก็เป็นอีกหนึ่ง part ที่สำคัญสำหรับชีวิตผมนะฮะ
ครับ
ถ้าไม่มีโนอึลก็ก็คงจะไม่มี ไม่มีผมวันนี้แหละเอาจริงเนาะใช่ไหมก็เพราะว่ามีบอสโนอึลก็เลยมีบอสในวันนี้นะฮะ ก็ขอใช้โนอึลอีกหนึ่งครั้งครับ ก็โอเคหมดแล้วเดี๋ยวจะส่งกลับไปพักผ่อนแล้วนะ
หมดคิวละ
เออ อะไรนะ น่ารัก
น่ารัก
โอเค ก็ ดีใจมากเลยขอบคุณมากที่วันนี้ มาเป็น
อุ้ย ผมจะไม่ล้างมือเลยครับ
ขอบคุณที่วันนี้มาเป็นส่วนหนึ่งในวันนี้นะครับ นะฮะ
สุขสันต์วันเกิดนะครับ
เฮ้ยเอาขอบคุณนะขอบคุณนะโอเค เดี๋ยวขอเสียงให้กับโนอึลอีกครั้งหนึ่งได้ไหมขอเสียงโนอึลโนอึลหน่อย โอ้โห นี่เมื่อกี้ลิ้นเปี้ยไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไม
ทำไมหรอ
เปล่าไม่มีอะไรแค่ดื่มน้ำเยอะไปหน่อยนะฮะ ขอบคุณครับขอเสียงกับโนอึล